ຕອນນີ້ເງິນເຮົາກໍຊິມີປະມານສ່ຳນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍ 200,000 ກໍຊິຖືກຢູ່ປະມານ 500 ບາດ 600 ບາດເນາະ ປະມານ 600 ບາດ. ໄປທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາອອກມາຂ້າງນອກຕະຫຼາດແລ້ວທຸກຄົນ. ເຫັນຫຍັງກໍຢາກຊື້ໝົດແລ້ວທຸກຄົນເນາະ. ສະບາຍດີທຸກຄົນທີ່ກຳລັງຕິດຕາມຮັບຊົມ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ AnuNoy ທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍພໍ້ກັນທີ່ຢູ່ໃນຕົວເມືອງໃຫຍ່ອີກແລ້ວນີ້. ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເລາະຕະຫຼາດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄົນຫຼາຍເກີນບໍ່ກ້າເຂົ້າ. <laughs> ເບິ່ງລະ ຄິດວ່າຈະໄດ້ຊິກ້າເຂົ້າຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ແລ້ວ ຕາກ້ອງເຮົາກໍຊິແມ່ນບ່າວຫຼ້າເອງທຸກຄົນ. ດຽວນີ້ສອງຄົນເຮົາກໍຕິດພັນກັນໄປມາເນາະ ຊ່ວງນີ້ນີ້. ກໍເບິ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ, ຄັນຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງກໍຕິດຕາມຮັບຊົມໄປເບິ່ງຍາວໆເນາະ ວ່າເລື່ອງລາວຂອງເຮົາໃນມື້ນີ້ວ່າຊິເກີດຫຍັງຂຶ້ນແດ່ທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປໃນຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍຊິໄປຖ່າຍທີ່ເຂົາມາຂາຍເບິ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ວ່າມັນຊິມີຫຍັງແດ່. ກໍໄປກັນເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ຕະຫຼາດເຮົາຊິຢູ່ທາງໜ້າພຸ້ນເນາະນີ້. ດຽວຈັກໜ່ອຍເຮົາຊິຂີ່ກາຍໄປພຸ້ນລະ ລົດຈັກເຮົາຊິເອົາໄປຈອດຢູ່ເທິງໆພຸ້ນເນາະ. ແລ້ວຊິໃຫ້ບັກຫຼ້າມັນແບບເປັນມືກ້ອງໃຫ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ, ບ່າວຫຼ້າເນາະ. ເປັນບັກກະໄດ້ສ່ຽວທຸກຄົນ. <laughs> ຄົນບໍ່ແມ່ນໜຶ່ງຄົນສອງຄົນເນາະທຸກຄົນເນາະ, ຄົນມັນເປັນຮ້ອຍໆ. ນົກ ເພິ່ນຮູ້ຈັກອະ. ມາສຽວ ງາມາສຽວ. ອ້າຍມັນເຂົ້າມານອນເດີ. ໂອ້ ລົດກໍຫຼາຍທຸກຄົນ ໃນຕະຫຼາດໃຫຍ່.
ຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດ
ຈັບກ້ອງເອງທຸກຄົນ ບ່າວລາວບໍ່ຈັບໃຫ້ເນາະ. ຢູ່ທີ່ແຕ່ກັບຊິໄຟ. ເອົາທຸກຄົນ ຈັງຫວະນີ້ກໍຄົນຫຼາຍມາກເນາະ. ອັນນີ້ບັນຍາກາດຂ້າງນອກ, ອັນນີ້ກໍຄືແມ່ນຕະຫຼາດວັງວຽງໃຫຍ່.
แม่นแล้วกำมื้อนี้นี่ ตอนนี้เงินเฮาก็สิมีประมาณส่ำนี้เนาะ อันนี้ก็200,000ก็สิถึกอยู่ประมาณ 500 บาท 600 บาทเนาะประมาณ600 บาททุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าเฮาสิซื้อเครื่องหยังใดเด้ ก็ไปเบิ่งนำกันเลยไป ไปได้มา เป็นหล่ออยู่มันเป็นคน ก็ที่จะไปใช้
ตัวใดก็เอาที่65
เพราะ เครื่องอะไรจะ ผู้ชาย อันนี้ก็บอกว่า ไม่ใช่เอาไปแล้ว สวยลองกันนะจ๊ะ นี่เท่าไหร่
อันละ10,000
โลนัทบ่มีอ่ะ
โดนัทอันนั้นบ่มีมีแต่แบบนี้แล้วก็โดนัทหนึ่งโต แล้วก็มีโดนัทน้อยนี่
ตอนนี้เขาจ่ายไปแล้วทุกคน10,000สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อนุน้อยมากๆ
อันนี้ส่วนด้วย
เหลือ90,000แล้ว อันนี้ปิ้งยังมาเบิ่ง <laughs> เออกัน ขาย ไปทุกคน คือกองให้ประมาณสูงๆส่ำนี้ให้มันเห็นหน้าเขาเห็นหมดทุกอย่าง เอาทุกคนเอาไปเบิ่งปิ้งไก่กันเนาะมันสิมีปิ้งหยังแหน่ไปถือไว้ ก็ไปซื้อข้าวจี่จากก่อนเนาะ
อะไรนะ รู้สึกบ่ มีลูกบ่
อันนี้ลูกเท่าไหร่
ลูกละ3,000
อ๋อ3 ลูกเนาะ ตัวใหญ่อยู่บ่
บ่พอลูกตัวน้อยเอาตัวฮ้อนเอาเนาะลูกเนาะ
อ๋อ เออ ใครรู้ว่าซ่า
เข้าบ่เอาติลูก
เข้าก็มีอ่ะ
เอาเท่าไหร่ลูก ว้าว เอา
ตอนนี้เราออกมาข้างนอกตลาดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งของที่เขาที่ คือแบบ
เอางาน
ก้อนนี้เท่าไหร่
ของลุง12,000
เอาสองก้อน
เลย
เงินทำได้แต่ซ้ำเยอะนะทุกคนเนาะเหลือประมาณ55,000จ่ายยังประมาณฮอตครึ่งละ แค่ที่ตอนถ่าย 500 กีบ ความไวเลย
ยังพันกีบบ่
ใช่
ใช่
ไป อันนี้บ่ให้บักลาถือเนาะทุกคนเนาะ ของมัก เข้าไปทางนี้ สิไป เห็นหยังก็อยากซื้อมาเนาะทุกคนเนาะ หาเงินเหลือแต่แสนหนึ่งอ่ะ เอา ไปจังไหนไปย่างลิ้นอยู่ห้ามันหนึ่งอ่ะเนาะ เบิ่งว่ามีมากมายเลย ทุกคนมอแต่ปัดตายาได้ถ่ายกันเลย
นี่ให้อยู่หัว เหรอ ปัจจุบัน ยังบ่ลูก
ตัวบ้านบ่
ว่านก็มีเพชรก็มีลูก
พอเท่าไหร่
เอออันนี้เพชร5,000 กีบลูก เอาจักตอนลูก เอาจักตอนลูก
เอาอันละตอน
เอาอันละตอนอันเพชรอันหนึ่งว่านหนึ่งเนาะ
แม่นเหรอ เอาป้าทาง
เอา10,000อ่ะ
แม่นเหรอ
อ้าว10,000เลย ยังบ่
หมดไปแล้ว60,000ทุกคน เครื่องเขาได้ประมาณทุกอย่างเลย เดี๋ยวไปเลาะให้
5,000 กีบจ้ะเอาลูก ขอบใจเด้อลูก
เราไปเรามาไทยเข้าแล้วทุกคนเราไป น้ำบ้านบ่เอาบ่
เนาะ เลย
เอาประมาณจักนาทีล่ะ ขายขึ้นไป
จะซื้อไม่ยังหุ่นเลยให้เข้านี่นะ
บ่ต้องซื้อลากกลับไปบ่ได้ให้จัง เอาท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ซื้อเลาะซื้อเครื่องแถวตามตลาดเนาะทุกคนเนาะ ไปเลาะมาแล้วทุกคน ที่ทุกคนเห็นในคลิปมันแหละ เลาะมาแล้วเราก็เอาเครื่องมาใส่บนรถไว้แล้วทุกคนเดี๋ยวนี้จังน้อยเราสิขึ้นมาตลาดบางวิวทุกคนขึ้นมาชั้นเทิงเนาะว่ามันสิเป็นหน้าตาของมันสิเป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวบ่กล้าขึ้นไปว่าจังหน่อยไปจังได๋ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะไป
ไปเลย โอเค
เครื่องเขาเจ้าไข่แซ่บอ่ะ
อือฮึ อ้าวเอ้ยมึงบ่ อยู่เทิงเลย
อยู่ชั้นเทิงอยู่นี่ อยู่ชั้นเทิงเพิ่นเฮาบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งเนาะ
เออกลัวบ่
เดี๋ยวจังหน่อยค่อยขึ้นไป
ไอ้หางคำ บ่คนได้
ถ่ายไว้ถ้าเดี๋ยวถ่ายอยู่ดีกว่า
ฮะ
ก็จะมาถ่ายนะทุกคน
บ่ได้ค่ะ
ถ่ายเบิ่งเนาะเนาะ
เออ สวัสดีครับมา ถามเขาเบิ่งนะ
ทุกคนขึ้นมาชั้นเทิง
สองเทื่อแล้วบ่มันสิเป็น
โอ้ ไม่ใช่เลย
พี่น้องขึ้นมาบนทาง
ท้องเถอะ
เนาะเอาคือถ่ายงานแล้วขึ้นมาตัดท้ายไว้เนาะเป็นป่าอยู่สู่ห้องอะไรเป็นป่าท้ายนี่งานนี้เดียวสุดท้าย
ห้ามทองบ่บ่ บ่มีที่ บ่มีเขาปิดหมดแล้วเนาะ เขาปิดหมดแล้ว มาเบิ่งเลย
ตัวนี้ก็ได้ไป
อ๋อ
ตัวมักสลึงนะสองสลึง
เดี๋ยวนี้ขึ้นอ่ะลงอ่ะ
ช่วงนี้นะ
สั่น
ช่วงนี้มืดอยู่นี่มืดคือแบบมันมีวันเสาร์อาทิตย์มันออก แต่ปกติอยู่ก็ส่งมันราคากว่าปกติ นะครับประมาณ2 สลึงตัวนี้มันเป็นมังกร
เดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ถืออยู่17,000
น่าจะงามเนาะ อัน อยู่เทิงนี่มีแต่ฮ้านคำเหรอ
แน่น อยู่ชั้นสองนี่มันห้างคำหมด เรียกหยัง
ขึ้นมาเบิ่งคำ
ตัวอยากได้สกอร์เอาใส่กอก็มีรู้สึกกอสองสลึงก็มีก็
ต้องซันเรื่องนี้ปกติเท่าไหร่
สองสลึงให้ เอาอันเนี่ย ตัวยาวแบบไหนจะต้องได้เบิ่งเลยจะบอก ตัวจากได้แบบใดไปร่อนอายก็ได้ ถ้าใส่คอ
อันนั้นน้อยก็ขึ้นพาทุกคนมาเลาะเนาะ ขึ้นมาเบิ่งฮ้านคำอยากได้ แต่บ่มีเงิน ไปทุกคนลงไป ไปทำเกือบไปขึ้นไปทำของเนาะ
อืม เห็นแล้วเป็น
ไปเท่าไหร่ อันนี้นะ
10,000.
ไปทุกคน
แคบด้วยเนาะ
ฮ้านนกกันเขาก็เปิดอยู่ในบ้าน ເອົາ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ໄປເລາະຕະຫຼາດມາແລ້ວເນາະ ທາງຊັ້ນເທິງແລ້ວກໍຊັ້ນລຸ່ມ ເຮົາຊິໄດ້ເຂົ້າຈີ່ເປີເຕ້ ແລ້ວກໍອັນນີ້ມີຫຍັງ ທອດໄກ່ທຸກຄົນ ສອງຢ່າງ ແລ້ວກໍຊິມີຂອງຫວານແດ່ທຸກຄົນ ແລ້ວກໍສະຕໍເບີຣີ ໄຂ່ລູກ ລູກໄຂ່. ດຽວນີ້ເຮົາໄປທ່ຽວເລາະມາແຖວລຸ່ມກໍເມື່ອຍແຮງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວນີ້ເຮົາຊິໄປເລາະເກີບກັນທຸກຄົນ. ບ່າວນຸເລາະເກີບມາໄດ້ປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງ ຂຶ້ນຮອດຊັ້ນເທິງ ໄປເບິ່ງຮອດຄ່ຳ <laughs> ແຕ່ບໍ່ເຫັນເກີບເນາະ. ດຽວເປັນຈັ່ງໃດກໍໄປພໍ້ກັນຢູ່ຮ້ານເກີບເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຖ້າເບິ່ງນຳກັນ ຕິດຕາມຮັບຊົມໄປຍາວໆເນາະ. ມື້ນີ້ກໍສອງບ່າວເຮົາຊິເລາະເຕັມທີ່ເລີຍທຸກຄົນ. ໄປ ໄດ້ແລ້ວ. ເອົາ ທຸກຄົນ ຂໍລາໄປກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕະຫຼາດເມືອງຫ້ວຍຊາຍ. ປຸ້ຍ ເອົາ ມັນບໍ່ຮູ້ຈັກກູອີກນີ້ບໍ່. ວ່າຮັບໄປມັນບໍ່ ເປັນຈັ່ງໃດກໍໄປພໍ້ກັນທີ່ຢູ່ຮ້ານເກີບເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍເລາະມາແລ້ວທຸກຄົນ. ສ່ວນຫຼາຍນີ້ເຂົາຊິເນັ້ນ ຕະຫຼາດນີ້ເຂົາຊິເນັ້ນແບບຜັກມີສີໃບທຸກຄົນ ແລ້ວກໍແບບຊີ້ນຈັ່ງນີ້ກໍສ່ວນຫຼາຍທຸກຄົນ. ຂອງກິນສຸກກໍ 30% ຊະ ແລ້ວກໍອັນເມຍງວ່າຜັກປະມານ 25% ແລ້ວກໍຊີ້ນແບບດິບໆຈັ່ງນີ້ກໍ 25% ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍຊິແມ່ນຂອງແຫ້ງກໍປະມານ 10% ແລ້ວກໍຂອງກິນສຸກນີ້ປະມານ 20% ຂອງຫວານ ແລ້ວກໍຂອງຫວານນີ້ ຂອງຫວານນີ້ 5% ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍໄປພໍ້ກັນຢູ່ຮ້ານເກີບທຸກຄົນ ໄປພໍ້ກັນເລີຍ. ເອົາ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາມາຮອດຢູ່ຮ້ານເກີບແລ້ວທຸກຄົນ. ດຽວເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະວ່າຂ້າງໃນມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ດຽວ AnuNoi ໄປເລາະເກີບກ່ອນທຸກຄົນ. ຊື້ໄປຕ້ອນອັນນ້ອງສາວເນາະ ວ່າໄປ. ຂອງເດັກນ້ອຍເບິ່ງ. ເຮົາກໍມາພໍ້ຈົນໄດ້ທຸກຄົນ ເກີບ. ເບີ 2 ຈະເອົາເບີ 3.
ເອົາເບີ 3.
ເທົ່າໃດ?
ອັນນີ້ ອັນນີ້ຂອງເດັກນ້ອຍ 380.
ກີບດູ.
ດຽວໄປປາດໄລ່ເບິ່ງກັນເດີ.
ອັນນີ້ທຸກຄົນ ເກີບອັນນີ້ ເງິນໝົດເລີຍໄດ໋ທຸກຄົນຕອນນີ້. ຂອບໃຈ.
ຜູ້ສາວຕິ.
ເອົາໃຫ້ນ້ອງສາວ.
ท่านผู้ชม ตอนนี้เราได้แล้วเนาะเกลือมีราคา130,000ก็จะอยู่350 บาท เดี๋ยว สิไปพอกันอยู่จังหน่อยนะทุกคนเนาะ แล้วก็ หรือว่า คลิปนี้ขอลาไปก่อนทุกคน เป็นจังไดก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งหรือว่าติดตามรับชมก็ ถ้าหากมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ทุกคน คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะ เงินเอามา200,000หมดจิบเลยทุกคน บ่มีเงินเติมน้ำมันกลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> ต่อไปทุกคนพอกันไหมในคลิปหน้าหรือว่า EP หน้าเนาะเป็นจังได๋ก็มื้อนี้ขอลาไปก่อน